โอ้โหก็ไม่เล็กนะ ช่างหนึ่งมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำครับ หลอดไฟ LED มีพัดลมด้วย ค่าเรียกเป็นภาษาอังกฤษก็คือ LED Smart Fan Light นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นขั้วแบบขั้วหัวเกลียวอะนะตามบ้านเราอะใช้ได้เลยครับ แค่ไปหมุนหมุนหมุนเสร็จก็มีรีโมทให้ด้วย สามารถปรับลมพัดลมได้ด้วยหลายระดับมันจะไล่ตาม step มันนะแล้วก็ปรับไฟได้ด้วยนะครับ ขนาดค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะเนี่ย พัดลมใช้ได้ช่างหนึ่ง test แล้วโบโบโบมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวจัดการก่อน อะไรเอ่ยไปดูกันสิ นี่ไง พัดลม LED ครับผม สั่งเองสั่งจริงใช้จริงนะเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง นี่ไงเนี่ยมันจะมีพัดลมอยู่ตรงกลางนะเดี๋ยวไปดูของจริงกันสิ นี่ โอ้โหก็ไม่เล็กนะอยู่12 นิ้วเหรอเดี๋ยว ไม่ใช่12นิ้ว8 นิ้ว8 นิ้ว8 นิ้วตัวนี้มันจะมีเฮ้ยมีรีโมทด้วยเจ๋ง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  ดูดิ อ๋อเขาแยกมาแบบนี้ไอ้ตรงนี้ขั้วมันจะต้องกดตรงจุดนี้นะโอเค ถือว่ามาสภาพสมบูรณ์ครับมีพัดลมอยู่ด้านในนะพัดลม LED ไปเราไปข้างในกัน นี่เดี๋ยวเราจะ test ตรงนี้ นี่ดูเนี่ยอันดูจากหน้าช่างหนึ่งนะก็ไม่ได้เล็กนะใหญ่อยู่นะ ชอบตรงที่มีรีโมทด้วยรีโมทน่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะประกอบกัน ตรงจุดนี้จะมีสลักอยู่อ่ะก็ค่อยๆกดลงเฉยๆนะประมาณนั้นนะ กดให้ดังคลิกเนาะเนี่ยคลิก โอเคถือว่าแน่นอยู่นะเดี๋ยวต้อง test ดูครับผม ไม่ใช่เช็คดูฐานตรงจุดนี้ ฐาน เพราะฐานตรงนี้เนี่ยแค่ดึงตรงจุดนี้ออกที่แค่นั้นเองนะเนี่ยดึงพลาสติกออกก็ใช้งานได้แล้วนี่เราจะ test ได้นะเนี่ยเวลา test ให้ test อย่างนี้มีไฟไหม เนี่ยแบตเตอรี่ มีแบตเตอรี่ครับมีแบตเตอรี่ นี่โอเคใช้ได้อยู่ คราวนี้นะเราก็จะ เอามาใส่ ตัวนี้เบ้าไฟเราเลย แค่หมุนเข้าไปเฉยๆ เตรียมนะ1 2อุ้ยโหไฟสว่างดีจัง ถือว่าสว่างเลยนะเดี๋ยวลองใช้รีโมทดูเนาะรีโมทสามารถควบคุมเปิดปิดได้อันนี้เปิดอันนี้ปิด อันนี้เปิดเฮ้ยดีดีดีอันนี้ปิด อันนี้เปิดแล้วก็มีการ เปิดพัดลมเฮ้ยพัดลม ปิดได้ด้วย เปิดได้ด้วย เร่งให้แรงได้ด้วย เฮ้ยดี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  เฮ้ยนี่พัดลมเนี่ยมีแบบบวกมีลบด้วยนะไฟมีแบบเป็น เร่งแสงสว่างให้ได้ด้วย อันนี้สว่างสุดอันนี้ลดได้ เออลดแสงได้ด้วย อันนี้เพิ่มแสง เฮ้ยเจ๋ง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 ถือว่าโอเคเลย นี่มีพัดลมด้วยเนี่ย มีพัดลมทำงาน อันนี้ปิดพัดลม อันนี้เปิดพัดลม เออ ได้เลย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  สั่งมาใช้กันนะ ก็สนใจผลิตภัณฑ์ก็คลิกลิงก์ได้เลยครับผม ช่างหนึ่งวัดดูแล้วก็ประมาณเกือบเกือบ9นิ้วครับ8นิ้วกว่าๆครับ ไม่เล็กนะครับ